สวัสดีค่ะเด็กๆ อ้าววันนี้คุณครูมีเพลงมาฝากให้เด็กๆฟังนะคะ อ้าวเด็กๆมาฟังนะคะ คุณครูจะร้องให้เด็กๆฟังหนึ่งเที่ยวก่อนนะคะ เอาละ เพลงหลบฝนนะคะเด็กๆเอา ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อยเปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยอาเชยอาเชยอาเชยเอาทีนี้เด็กๆพูดตามคุณครู ทีละ ท่อนนะคะ ทีละบรรทัดทีละบรรทัดนะคะเอา ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เอาละเด็กๆพูด ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย อ้าวคุณครู เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เอาเด็กๆเด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เอาต่อไปเปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยเอาเด็กๆเปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ย อัดเชยฮัดเชยฮัดเชย เอาละ หลังจากนั้นเดี๋ยวเด็กๆคุณครูมีท่าทางประกอบให้เด็กๆด้วยนะคะเอาเด็กๆดูนะคะ ซาซาซา ฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อยเปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยอาเชยอาเชยอาเชย นะคะเอาละ แล้วคุณครู อยากให้เด็กๆร้องนะคะร้องเป็นไหมคะเด็กๆฝึกร้องนะคะแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปส่งเข้ามาในไลน์ ให้คุณครูดูนะคะ เอาละ คุณครูก็จะ ขอ ให้เด็กๆเรียนรู้ต่ออีกหน่อยนึงอีกนิดนึงก็คือเรื่อง เพลงนี้เป็นเรื่องอะไรคะ เรื่องหลบฝนค่ะหลบฝนเด็กๆเวลาฝนตกเด็กๆต้องหลบฝนนะคะอย่าไปเดินตากฝนเดี๋ยวเป็นหวัดนะคะเด็กๆต้องมีร่ม ต้องมีหมวกต้องใส่เสื้อกันฝนนะคะ แล้วเด็กๆจะต้องทำไมคะ ต้องหลบฝนนะคะเวลาถูกโดนฝนเด็กๆทำไมคะต้องทำไมคะอาบน้ำสระผมเพื่อเด็กๆจะได้ไม่ต้องเป็นหวัด ถ้าเด็กๆเป็นหวัดเด็กๆจะต้องทำไมคะไปหาหมอนะคะเด็กๆเอาละคุณครูก็ ขอให้เด็กๆร้องเพลงนี้แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปมาให้คุณครูดูนะคะ เอานะคะเอาละวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ